สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ จี เจ ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า เดือนสิบปีหกแปดนะครับผม ก็เป็นสูตรสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่น ตัวเลขก็เยอะ <laughs> ตัวเลขก็เยอะนะครับนะก่อนจะไปรับชมแนวทางหวยลาวของวันนี้แอดก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า เดือนสิบปีหกแปดนะครับผม หวยลาวพัฒนานะ อืม เลขนะทุกคนนะก็เข้าแต่ตัวรองอย่างเดียวเลยเนาะงวดที่แล้วนะครับสามตัวบนสี่ห้าหก สองตัวล่างเก้าสี่นะงวดที่แล้วนี่ผมได้เก้าศูนย์หนึ่งนะเอาศูนย์กับหนึ่งมาเป็นตัวเด่นเอาเก้ามาเป็นตัวรองนะใครเอาเก้านะใครเอาเก้านะใครเล่นเก้านะเอาเก้ามาจับคู่กับสี่นะได้เก้าสี่นะเข้าแต่ตัวรองสามงวดเลยเข้าแต่ตัวรองอย่างเดียวเลย ตัวเด่นไม่เข้าขอโทษขอขอไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เอาตัวเด่นไปจับนะ ตัวเด่นยังจับไม่ถูกเลยมาดูของวันนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ก็จะเป็นสามสี่ห้านะครับผม สูตรตัวเด่นได้สามสี่ห้าสูตรตัวเจาะนะครับหกเจ็ดมากับหกเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะ สูตรเจาะนะ เอาสี่แล้วกันนะสี่กับห้านะ ขอให้เป็นสี่กับห้านะ มาจับคู่กับหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับผมนะ มาจับคู่กับหกเจ็ดหนึ่งนะอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยสี่กับห้านะ ขอให้เป็นสี่กับห้านะอ่าสำหรับเลขสามตัวนะครับนะสามตัวเด่น เราสามตัวเด่นก็จบไปแล้วต่อไปก็มาดูเลขสามตัว เลขสามตัวนะครับสามตัวนี้ผมเน้นที่หนึ่งนะเน้นที่หนึ่งนะครับผมนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่สามตัวเน้นที่สี่ อืมสามสี่ห้าจะเน้นที่หนึ่งได้ยังไง สามสี่ห้านะครับ ก็เน้นที่สี่เอาสี่แล้วกันนะ สี่หกเจ็ด สี่หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่ สองหนึ่ง เน้นตัวเลขที่มีเลขหนึ่งแล้วกัน เลขหนึ่งนะสี่หกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่สองหนึ่งนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ